สวัสดีค่ะ ช่วงวิถีชีวิตของชาวบ้านวันนี้ ดิฉันจะพาท่านผู้ชม มารู้จักกับตลาดของเรา ตลาดของเราจะมีสินค้าอะไรบ้างนั้น เชิญท่านผู้ชมมาติดตามได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงคะนึงนุช บุญประสิทธิ์มื้อนี้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนาม สิพาท่านผู้ชมมารู้จักกับตลาดป่าบ้านสามขา ตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะแม่หนูขอถามหน่อยเด้อค่ะ
จ้าถามมาเลยลูก
แม่อันนี้เอามาได้ไดคะ
สื่อรับกันมาลูก
จานละเท่าใดคะ
ยี่สิบบาทสามจานห้าสิบ
แม่งยังคะนี่นะ
แม่สะดิ่งลูก
เฮ็ดจะได้กินคะ
กินเลยค่ะ สุกแล้ว
ของที่เอามาขายนี่เอามาจากไหนคะ
เก็บมาจากปลาจ้ะมาใหม่ๆสดๆผักหวาน
ราคาเท่าใดคะ
อันนี้หาที่บาทจ้ะ
อันนี้ด้วยค่ะ
อันนี้ก็หาที่เป็นชุดกระชุดละหาที่บาทจ้ะ
จุดเด่นของตลาดของเฮานี่มีหยังคะ
มีไข่มดแดงผักหวาน
จุดเด่นที่ดีๆในตลาดของเฮานี่ค่ะ
มันก็มีไก่ มีหอยเดือ มี <laughs> มีกะปอม
หอยนี่คือหอยหยังคะ
หอยเดือครับ
อันนี้เด้จ้ะคะ
กะปอมแดงปอมกา
ของนี่นะเอามาจากไส
อันนี้บ่จ้าเอามาจากป่าจ้า
เฮ็ดหยังกินได้แหน่คะ
เอาไปเฮ็ดได้หลายอย่างลูกหล่ะเอาไปผักเอาไปทอดใส่ไข่ก็ได้จ้าแกงอ่อมใส่ผักหวานจ้า
อันนี้เด้จ้ะคะ
อันนี้เป็นแม่แป้งนะจ๊ะ
กินโลดจ้าอันนี้นะ
อันนี้ไปกินเมียงนะคะ ไปเฮ็ดเมียงภาษาบ้านถ้าเป็นเมียงนะจ๊ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปกินเมียงแม่แป้งจ้า
ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ
จ้า
ขายของแต่ละมื้อนี่รายได้รายได้มื้อละจักบาทคะ
คันขายเบิดก็ได้อยู่มื้อละห้าหกร้อยคันบ่เบิดก็บ่ได้ แต่บ่แต่ก็บ่รูปมื้อละห้าหกร้อยคันได้หลายได้อยู่
ไปเฮ็ดได้ไดเอาจ้านี่นะ
ไปติดมาแต่ผู้เฮ็ดตังไปติดเอาอะ
อันนี้เด้สะคะ
อันนี้ไปเก็บไปเก็บอยู่บ้านแก้มไปตั้งแต่ตีตีตีหาไปแล้วก็เก็บมามาก็มาห่อขาย
ได้หยังมากินคะ
เดี๋ยวก็ซีรีส์ครับจักจั่นครับ
มันถูกหรือว่าแพงในไหนคะกันในเมือง หรือว่าที่อื่น
มันมันถูกกว่าอยู่ในเมืองอยู่ครับ เพราะว่ามันในเมืองมันของราคาแพง อันนี้มันหาจากธรรมชาติจากป่า
รสชาติมันคือกันอยู่บ่คะ
ก็แตกต่างกันอยู่ครับ
ได้หยังมากินบ้างคะ
โอ้ได้หวายได้ไก่แล้วก็ผักหวานได้อ่อม
ตลาดป่าเฮากับตลาดในเมืองมันถูกหรือว่าแพงกันแนวใดคะ
ก็บ่ค่อยแตกต่างกันปานใดแต่ว่าที่มาซื้อตรงนี้ก็เพราะว่าสถานที่มันใกล้กว่าเขาประหยัดรายจ่ายในเรื่องของค่าน้ำมันค่าอิหยังต่างๆ แต่เข้าไปในเมืองก็คือหมายความว่าต้องเสียค่าน้ำมันเข้าไปหลายก็เลยมาแวะซื้ออยู่นี่ก็คือสินค้าก็บ่ค่อยแตกต่างกันเท่าใดราคาก็ใกล้เคียง บางสิ่งบางอย่างก็อยู่นี่ก็ถูกกว่า
ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ตลาดป่าบ้านสามขา ตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านสามขา ตำบลคำป่าหลาย อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร ริมถนนชยางกูร เส้นทางไปธาตุพนม เป็นตลาดที่จำหน่ายอาหารพื้นบ้านที่ชาวบ้านหาได้ ไม่ว่าจะเป็นไข่มดแดง หน่อไม้ แมลง เห็ดต่างๆ ผักหวานนานาชนิด จักจั่น กิ้งก่า ปลา นำมาขายในราคาย่อมเยา และที่สำคัญแม่ค้าทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใส และเป็นมิตรกับลูกค้า จึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจที่ผู้คนทั้งในชุมชนและต่างถิ่นจะมาเลือกซื้อสินค้าตลอดทั้งวัน ถ้าเพื่อนๆสนใจก็มาได้นะคะ เพราะตลาดป่าที่นี่เปิดบริการทุกวันค่ะ
เห็นไหมล่ะคะว่า ตลาดป่าของเรามีความอุดมสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหน ถ้าท่านผู้ชมสนใจสินค้าสดๆ ก็มาแวะอุดหนุนจับจ่ายใช้สอยกันได้เลยนะคะ ดิฉันเด็กหญิงอรสาสุริศนักเรียนโรงเรียนบ้านสามขามิตรภาพที่ 3 รายงาน